คฤหาสน์ 50 มิลลิลิตร วาวน้ำ แวววรรณ อายุ 21 รวย 700 มิลลิลิตรในไม่กี่ปี วาวน้ำ แวววรรณเธอคนนี้เรียกว่าเป็นสาวหัวธุรกิจตั้งแต่เด็ก และกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นจน ประสบความสำเร็จระดับ 700 มิลลิลิตรได้ ในระยะเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นเธอหันมาทำงานแบบจริงจังด้วยตัวเองตอนอายุ 13 ปี มาจากความคิดที่ว่าอยากมีตังค์โดยไม่ต้องพึ่งพาขอตังค์คุณพ่อคุณแม่ จึงทำให้เธอสอบเทียบจากมัธยมศึกษาปีที่ 2 ให้จบ มัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่ประเทศอังกฤษ และเธอก็ทำได้และเธอก็เอาเวลาช่วงนั้นมาหาประสบการณ์ชีวิต ในการทำงานนำของ ในร้านไปฝากจำหน่ายตามร้านค้าต่างๆ ก่อนที่จะหันมาทำรูมแบรนด์ยางถัก ในวัย 14 ปีจำหน่ายนาลาย และสามารถแตะตังค์ได้หลัก 70,000 เลยทีเดียว ซึ่งสุดท้ายเธอก็เสียกำไรจากการทำโคนาจนกลับมามีตังค์เพียงหลักร้อย หลังจากนั้นเธอก็หันมาสู้ใหม่ ด้วยการทำธุรกิจหินนำโชคทำตังค์ได้หลักแสน ในวัยเพียง 15 ปีและก็เคยผิดพลาด เข้าธุรกิจสไตล์จำหน่ายตรงตอนอายุ 16 ปี ซึ่งถึงจะทำให้เธอรู้สึกผิดแต่มันก็สอนบทเรียนชีวิต ให้เธอได้เป็นอย่างดี และสุดท้าย ด้วยความที่เธอชื่นชอบในการเก็บสกินแคร์ เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทำสกินแคร์และประสบความสำเร็จจำหน่ายได้ 20,000 กระปุกในปีแรก และสามารถพา บริษัทของเธอขึ้นไปในระดับ100 ล.ในที่สุด เพียงแค่อายุ 20 เท่านั้น และล่าสุดเธอก็ได้ร่วมงานกับซุปตาตัวแม่ของประเทศ ไทยอย่างชมพู่ อารยามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ของเธออีกด้วย อีกทั้งผลิตภัณฑ์ทุกตัวผลิตและคิดค้นจากต่างประเทศ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศได้แก่ผู้เชี่ยวชาญจากเกาหลี และผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นและล่าสุด บริษัท ได้ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในประเทศฝรั่งเศสและอื่นๆ มาร่วมพัฒนาคิดค้นเข้ามาเปิดตลาดในประเทศไทย เพื่อดูแลสุขภาพผิวคนไทย และได้จากมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ นักธุรกิจหญิงชื่อดังรับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เพราะหากพูดถึงสโลแกนก็คงจะ เป็นใครไปไม่ได้ต้อง มาดามแป้ง คุณนวลพรรณ ล่ำซำคนนี้เท่านั้นเรียกได้ว่าทั้งเก่ง และสวยคงจะรวยไม่น้อยหากสามารถให้ตังชมพู่และมาดามแป้งจ้างมาร่วมงานได้ เก่งจริงๆสำหรับเธอคนนี้